แตกหนึ่งเลย
เออ
ว่ายหนีไปอ่ะ
ตัวแดดจะถ่ายได้อ่ะ
ใครได้ หมึก
พี่ตามแล้วออกไงวะเนี่ยแล้วมันจะหลุดไหมเนี่ย
ตกหมึกได้แต่ว่ามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อีกแล้วโอ้โห ส่งมาส่งมา เปิดการ์ดเปิดการ์ดเปิดการ์ดคันเบ็ดเปิดการ์ดปล่อย เฮ้ยเฮ้ย
กิน
อะไรวะเนี่ยเอาหมุนค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนกลับไปหมุน เนี่ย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 ส่งไปแล้วส่งไปแล้ว ระวังคันฟาด เออเหมือนเมื่อกี้หมุนมาเบาๆหนวดขาดติดเลยอ่ะ
ได้มาแต่หนวด
ได้มาเป็นหนวดโอ้โห
เอาได้แล้วนี่
เอา อะไรเนี่ย
โอ้โดโดโดนี่นี่
นี่ครับ
โอ้ยตามมาตามมาแล้ว
โอ้ตามมาอีกตามมาอีกตามมาอีกโอ้ไปแล้ว
โอ้ย
ยกคันขึ้นมาจับพอแล้ว
หมึกหรือเปล่า
ไม่ใช่แล้ว
เอ้า
ได้
โดยสากสอยแล้ว
ไอ้สากไอ้สาก
สอยเหรอ
สากสอยไปครับนี่ครับ
ภาษาถอย
เราตัดแม่ได้แล้วพี่ตั้มมาเร็วพี่
หมุนมาหมุนมานี่
ยกลอยไว้แล้วจับสาย สวย
มาเลย
action สวย
อุ๊ยปลากระโดดด้วย
เอาอีกตัวดิพัด
ใช่เปล่า
ใช่อ่ะ
ใช่
ไหนอ่ะ
มาแล้วขึ้นมาแล้ว
โอ้
ว้าว ได้ตัวหนึ่งแล้ว
พอพอพอตั้งคันขึ้น เออจับนิ่ง
ว้าวว้าว เอ๊ะจะไปดิ้นดิ้นนะเมื่อกี้
อ่าตอนนี้หลุดไปแล้วบ้าง
อ่ะ ไหนอ่ะ
จริงว่ามันตามมาด้วยว่า
เอ้ย
บอกแล้วว่าสามทุ่ม ของแท
เอ้
้
สามทุ่มจริง
โอ้ตัวเล็กกระติดเดียว
ย
อันนี้ให้แม่จ๋าเลยกินหมึกช็อตอะ
เองอ่ะ ตัว อ้าว